ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับ เด้อมื้อนี้ก็
เอา
ด้วยไอ้พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ที่อาจารย์ได้เอาพญานาค เพิ่นได้มาแล้ว เอาพญานาคมา
ฝาแฝดฝาแฝด
ไว้วัดแล้วไว้วัดแล้วไว้วัดไว้ว่าแล้ว
มีฝาแฝดพร้อม
ครับ โอ้คักๆเด้อครับเด้อบัดนี้บัดเพิ่นสิให้โชคให้ลาภได้อดีเด้อ
นี่ละ มันเที่ยวทางเก่าเที่ยวทางเก่า
เอา นิมนต์นิมนต์นิมนต์
ภาพนิ่ง
ครับพ่อพี่น้อง
ภาพนิ่งบ่
อันนี้รถอาจารย์สมหวังปู่8 ศอกครับหมู่ว่านนี่ปล่อยไปกท3104ครับพี่น้องออกเต็มๆเลยเนาะออกเต็มบนเทั้งล่างมันบ่
เมื่อตัวนี่
สาม
คักกะเด้
ล่าง
กท
04 บน
แกห้องน้ำมาเนาะ
3104ครับนี่คือรถ เอาโบกปูนใส่ในนิมิตในความฝันของอาจารย์มาได้มานั่งอยู่รถก็คือพญานาคตัวนี้แหละครับ เพิ่นแล่นออกจากรถอาจารย์โอ้ยอาจารย์ก็ว่ามันคักเด้อตัวนี้ว่าซั่นนี่ไปปล่อยทันทีเลยหวย ส่งในไล่กลุ่มก็ส่งเอา ผู้ใดโชคดีไล่กลุ่มนี่ก็บอกเด้อ ก็บอกเด้อผม ก็เฮ็ดบุญน้ำเด้องวดหน้านี่เต็มที่แท้ๆเทวดาเพิ่นให้แท้ครับพ่อพี่น้องพูดแล้วพ่อพี่น้องเบิ่งคักๆคุณ
เอาน้ำมันมาเลย
บนธรรมดาเด้นี่ครับ
น้ำมันมา
ครับผม
น้ำมันมาใส่
ครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็คือ
เอาไว้มาทั้งพี่
เพิ่นเป็นเทพหน้าค่าที่ไปนำอาจารย์ สมหวังปู่8 ศอกครับเพิ่นไปนำ
ปูนาครับ
ปู่หน้าค่าเพิ่นไปนำเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนำนี่เป็นเรื่องจริงครับพ่อพี่น้องเป็นเรื่องจริง อาจารย์ไปออกคลิปสอผ้าโชค อาจารย์บอกว่าอาจารย์ฝันนี่เห็นรถอาจารย์นี่แก โบกปูนไม่เห็ดของน้ำ รถก็ถอยหน้าถอยหลังอ้าวถอยหน้าถอยหลังก็เป็นกทรถอาจารย์สมหวังปู่8 ศอก3104ครับพี่น้อง3104ทั้งบนทั้งล่าง
มาเบิ่งทะเบียน
ไปเบิ่งหน้ามันแน่
แล้วอาจารย์ก็ บอกคนซื้อทันทีเลยบ่ว่าไล่กลุ่ม ผู้ใดซอยอาจารย์อาจารย์บอกหมดครับนี่คือเพิ่นไห้ครับนี่เห็นบ่ครับ เพิ่นไห้เด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นไห้เด้อครับพ่อโอ้ เพิ่นไปถึกหยังเนาะคือเลียดเพิ่นออกเนาะบัดนี้เนาะเอา
นั่นน่ะไปจับ
สิออกคักแล้วเด้อเอาเด้อบัดนี้เด้อครับพ่อพี่น้องก็ขอเอาโชคเอาลาภเด้อมื้อนี้สิได้ปล่อยเด้อ
จับโดนเลย
สิมาอยู่นี่เด้อมาให้โชคให้ลาภให้มาสร้างมาแปลงนำกันเด้ออันนี้คือต่องวดครับในความฝัน ในความฝันอาจารย์ครับต่องวดครับในความฝันเด้อพ่อพี่น้องเอา นี่ในความฝันของ อาจารย์สมหวังปู่8 ศอกด้วยเทพพญานาคนี่ละหน้าค่านี่เพิ่นอยู่ในนี้ ครับเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้าง อาจารย์ก็วงให้นะครับก็มี34 แล้วก็1417ครับ โตเก้ากับที่อาจารย์ปล่อยไปกับสิออกงวดนี้แหละครับเพราะว่าลูกศิษย์ฝัน ลูกศิษย์ฝันก็เป็น64ครับพี่น้อง เอานะครับเด้อพี่น้องนะครับท่านผู้ชมญาติธรรมนะครับเขาก็ลองวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิงท่านผู้ใดโชคดี กับอาจารย์สมหวังปู่8 ศอกกะร่วมบุญร่วมกุศลเด้อยิงเข้าสร้างน้ำกันนี่ แห่งสีรวยครับพี่น้องแห่งสีโชคดีขอให้เฮ็ดให้สร้างครับ ตั้งแต่อาจารย์มาอยู่นี่90เต็มเต็ม60ก็เต็มเต็มครับโอ้ยว่างวดนั่นก็เป็น42งวดหนึ่งก็เป็น79พูดแล้วไม่ธรรมดาครับพี่น้อง เอาท่านผู้ชมพี่น้องนะครับ นี่เป็นตองวดนะครับเด้องวดวันที่1 มกราคม 2567ครับอาจารย์ก็เด่นไว้ให้แล้วต่องวดไว้ให้แล้วเอา
ไม่ใช่
ให้เป็นบุญเป็นกุศล เอา กินน้ำเด้อกินน้ำเด้อบัดนี้ให้โชคให้ลาภเด้อให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อโอ้ย ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อบัดนี้เด้อ
ไปบ้าน
เอาหลวงพ่อนิมนต์
เอาซื้อเอาบ้าน
หลวงพ่อนิมนต์เพิ่นไปเลยได้บ่ครับเพิ่นเด้อเพิ่นไม่โชคเลยเด้อบัดนี้เด้อ เอา เดี๋ยว เอาเดี๋ยวได้หลวงพ่อได้ผมจะไทยนั่นกัน
ปล่อยได้บ่ เอาโชคมาโชคมา
เอาเด้อบัดนี้เด้อเอาไปเด้อบัดนี้เด้อไปโอ้ยโชคโชคไปแล้วไปพี่น้องไปแล้วไปแล้วเอาเพิ่นไม่โชคไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ ให้โชคดีเด้อให้โชคดีเด้อพี่น้องโอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลนะเนี่ย เอา ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อ ไปไปไป
หมาแล่นกัด
เอา ครับวัดป่าครับวัดป่าวัดป่าเลไลบ้านหนองแปนครับพี่น้องโอ้ย
เออไปทางหู
ไปพูด
ด้วยบุญด้วยกุศล เอาพุ่นละเด้อไปพุ่นละต้นบุญเต็มหมดละเอา
มันสิไปคล้องเก่า เพราะว่าทางเที่ยว
ทางเที่ยวเพิ่นทางเที่ยวเพิ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปพี่น้องไปแล้ว
สิไปหาหูน
ไปแล้วไปแล้วเด้อเอา งวดนี้ก็ให้โชคดีทั้งบนทั้งล่างเด้อให้โชคดีทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นไปน้ำ
ให้โชคดีทั้งบนทั้งล่างโอ้ยคักคักไปพี่น้องเด้อเอา ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ไปเปียวเพิ่นเลยไปเปียวเพิ่นเลย
ไปหา
เอาโอ้ยเข้ามาห่วมกัน
ไปไป
ให้เป็นอนุสงส์ผลบุญเด้อ
มันเที่ยวอยู่ประจำ
ครับพี่น้องนะครับเด้อก็ถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญ แท้ๆพี่น้อง เป็นบุญเป็นกุศล นี่ก็คืออาจารย์ในไม่เฮ็ดมาสร้างสถานที่วัดป่าเรไร นะครับ
แม่นนั่นแม่นแม่นนั่น ฝนตกในลุ่มสาเบิดน้ำแก้ว
โอ้ยมันบ่ธรรมดาเด้อพ่อพี่น้องรถคันนี้บ่ธรรมดาพ่อพี่น้องถือว่า เป็นรถบุญรถกุศลเด้อพ่อพี่น้อง นี่แหละครับก็อยู่นี่เก่าเด้อพ่อพี่น้องอยู่นี่แหละครับ143417ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องเอา อาจารย์สมหวังก็เอาโชคให้พ่อพี่น้องนี่ โอ้เป็นจังไดตองวดไปเนาะเอาผู้ถือเลขไหมลืมตะล่ะโอ้นี่ผู้อุ้มบาทนี่ได้หลายปันไดนี่หมู่วันนี่
ได้ทุนคืน
เอาได้ทุนขึ้นหลายปันไดทุนน่ะโอ้
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเด้อพ่อพี่น้องหมื่นกว่าบาทนะครับ
ประมาณ16,000
มันก็ได้มา16,000เอานี่เด้โอ้ยสามล้อถูกหวยครับ
สามล้อล้อรับนี่ถูกหวย
ถือนี่ก็ถูกเด้อพ่อพี่น้องนี่ก็ถูก
สามล้อล้อรับถูกหวย04
โอ้ 04 โอ้
สามตัวกันสามตัวเขา
สมที่ว่าไปขุดไอ้โบก ห้องน้ำเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ลงขุดลงเอาโบกโบกก็ซี่โบก เอาที่ไปที่มาว่าจังใดก็คุยฟังได้นี่พ่อที่มันใจ04นี่แหม
โอ้04นี่ตื่นขึ้นมายังเมื่อเช้าวันที่ 16
เออ เออ
มันฝันดี
เออ เออ
ฝันดีแล้วก็เลยบ้า106คือที่คักแถนอบัดนี้ว่าท่านก็เลยมาซื้อบัดนั้นทุนหน่อยถ้าทุนหลายก็สิได้หลายอยู่หรอก
เออ เออเอา คักคักคักก็ดีแล้วละถือว่าเฮา
พอได้ทุนขึ้นมาพอได้ซื้องวดใหม่
ถือว่าเฮาได้ก็ถือว่าเป็นบุญเฮาแล้วครับ บ่ธรรมดาครับถือว่าเป็นอนุสงส์ผลบุญเนาะงวดหน้าเอาไหมเนาะ
ครับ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 
พอยังรวยเป็นไดต่องวดไปเนาะ
ยังเลยค่ะ
ต่องวดไปต่องวดไปโอ้ยคักเด้อพ่อพี่น้องโอ้ เฮ้ยหลวงพ่อก็ได้ยินข่าวว่าต่องวดแล้วเป็นจังไดเนาะ นิมนต์ดูหลวงพ่อ หลวงพ่อนิมนต์ดูเป็นจังไดต่องวดเป็นจังได
หลวงพ่อไหนเดี๋ยวหลวงพ่อไหน
อ้าวหลวงปู่ฤาษี
ตัวแล้วเอาตัว
ตัวไหนล่ะครับ
1 3 4อ่ะ
โอ้โอ้ตัวเดียวกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ตัว
เอาหลวงพ่อเพิ่นก็ได้34เด้อพ่อพี่น้อง34ต่องวด ครับ ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อ
หลวงพ่อมันยังพอมวน
พ่อพี่น้องนะครับ ครับนี่ก็เป็นตำหนักของอาจารย์สมหวังปู่8 ศอกกับไม่เห็ดมาสั่งอยู่สถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ เทวดาบ่ให้เฮาก็บ่ได้สร้างเด้อพ่อพี่น้องครับนี่แหละครับพ่อพี่น้องนะครับที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดมาสร้างเด้อเฮามารวมกันเด้อพ่อพี่น้อง ร่วมกันร่วมเฮ็ดร่วมสร้างขุดตำบ่อก่อศาลา อันนี้ก็เป็นเงินเทวดาทั้งนั้นแหละครับที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดมาทำนะครับเป็นเงินเทวดา ญาติธรรมอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาได้ฝากปัจจุปัจจัยมาให้อาจารย์อาจารย์ก็ได้เฮ็ดได้สร้างขอเป็นสะพานบุญ ให้กับพ่อพี่น้องตอนนี้กุฏหลังนี้ก็ยังว่าท่านได้เสร็จครับพ่อพี่น้องยังว่าท่านได้เสร็จจู นะครับอาจารย์ก็คอยเฮ็ดคอยทำนะครับนี่ก็คือห้องน้ำนะครับ เพิ่นบอกว่าเอาโบกนี่แหละครับโบกได้4โบกครับโบก4โบกอาจารย์ก็เอามาให้มาเฮ็ดให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อ ให้จังใดอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลน่องทองไหลมาว่าอาจารย์ก็บอกว่าขอให้ร่ำให้รวยนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านขอให้รวยทั้งบนและล่างครับพ่อพี่น้อง ครับนี่ตรงที่อาจารย์ได้มา อยู่ต้นเติมเต็มเติมบุญเติมกุศลครับพ่อพี่น้อง นี่ก็ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดนะพ่อพี่น้อง ต้นบุญต้นกุศลเบิ่งดูพ่อพี่น้อง เฮาไล่ลงมาไล่ลงมาพ่อพี่น้องวันธรรมดาครับอยู่นี่ครับ นะครับอาจารย์มาอยู่ก็คือเขาทุกงวดครับพ่อพี่น้องก็โค้งสุดท้าย ก็เข้าครับคือเก่านะครับพ่อพี่น้อง แม่นจังไดเฮาก็ได้เฮาก็เข้าเอา พ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุคนผู้ลงทุนไปแล้ว ผู้ที่บ่ถืออาจารย์น้ำวังกาเสียใจน้ำเด้อครับ ผู้ที่ถูกอาจารย์ ก็ดีใจน้ำเด้อเอาอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุคนก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลน่องทองไหลมาเด้ออันความเจ็บก็อย่าได้อันความไข้ก็อย่ามี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุโชคดีรวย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 